เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของกลุ่มคนเปราะบาง วันนี้เรามีระบบที่ช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิต เพื่อการเข้าถึงการรักษา และการพัฒนาอาชีพอย่างยั่งยืน STS Screening Tools for Person with Special Needs ระบบสำรวจและคัดกรองเบื้องต้นสำหรับบุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษผ่านเว็บไซต์ โดยผู้ปกครองและผู้ดูแลที่มีความกังวลสงสัยว่าบุตรหลานของท่านจะมีภาวะเสี่ยง เป็นโรคสมาธิสั้น บกพร่องทางการเรียนรู้ สติปัญญา หรือภาวะออทิซึม สามารถเข้าร่วมคัดกรองเบื้องต้นสำหรับผู้มีความจำเป็นพิเศษเหล่านี้ ผ่านเว็บไซต์ sts.autisticthai.com และยังสามารถนำผลการสำรวจเข้ารับการวินิจฉัยจากแพทย์ เพื่อเข้าถึงระบบสวัสดิการของภาครัฐได้อย่างทั่วถึง ในการสำรวจนี้ยังรวมถึงผู้ที่มีบัตรคนพิการอยู่แล้ว ระบบจะทำหน้าที่สำรวจและเก็บข้อมูลที่จำเป็นต่อการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการ อาทิ การศึกษา ที่อยู่ อาชีพ ความรู้ความสามารถ และทักษะต่างๆ โดยสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย และภาครัฐที่เกี่ยวข้อง จะนำไปประกอบการพิจารณาในการส่งเสริมอาชีพได้ตรงตามความต้องการ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป
ก็อยากจะเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง คุณครูอาสาสมัครในชุมชนนะครับนำระบบ STS นะครับไปใช้ในการคัดกรองน้องๆนะครับ เพื่อนำเข้าสู่ระบบการช่วยเหลือ เครื่องมือนี้นับว่ามีประโยชน์อย่างมากนะครับ
รู้เร็ว รักษาเร็ว เข้าถึงโอกาสพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน